คณะดิจิทัลมีเดีย มหาวิทยาลัยศรีปทุม เสนอ คุณพ่อ หัวหน้าครอบครัวผู้บ้างานและจริงจังกับทุกอย่าง คุณแม่ แม่บ้านผู้ใจดีและมองโลกในแง่ดี ชอบเอาใจลูกๆและสามี เว ลูกชายคนโตผู้คลั่งไคล้เทคโนโลยี เอลลิน ลูกสาวแสนซนผู้สดใสร่าเริงและรักงานศิลปะ เจ้าส้ม นกน้อยอารมณ์ดี ผู้รักความสนุกสนาน เจ้าส้มกับครอบครัว Thaipbs ตอน Climate Change
รัฐบาลนั้นก็ยืนยันว่าการสำรองไฟฟ้าของประเทศนั้นจะไม่เพียงพอกับการเติบโตของประเทศในอนาคตนะคะ ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องเร่งรัดผลักดัน
พ่อกลับมาแล้วจ้า หืม เก้าพัน ทำไมค่าไฟถึงได้แพงขนาดนี้ล่ะแม่
ช่วงนี้หน้าร้อน มันต้องแพงกว่าปกติอยู่แล้วล่ะค่ะ
ไม่ได้การแล้ว ขืนเป็นแบบนี้นะ นอกจากเราจะจ่ายค่าไฟไม่ไหวแล้ว เราจะยิ่งทำให้โลกมันร้อนขึ้นอีกนะ ต่อไปนี้งดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด ทั้งแอร์ ทีวี คอมพิวเตอร์ ปิดให้หมดทุกอย่าง เราต้องทำเพื่อโลกของเรา
พ่อครับ ปิดไฟแบบนี้แล้วผมจะทำการบ้านยังไงล่ะครับ
หืม ใครเปิดตู้เย็นทิ้งไว้เนี่ย อืม เย็นดีเหมือนกันแฮะ แอม
พ่อครับ เปิดแอร์เถอะครับ ร้อนขนาดนี้พวกเราอยู่กันไม่ได้หรอก
อะไรกัน นี่พวกเรากำลังช่วยโลกของเราอยู่นะ ดูมิเตอร์สิ เดือนนี้พวกเราจะประหยัดได้เยอะเลยล่ะ เจ้าโซ
เจ้าโซ
อืม มันต้องมีสักวิธีสิ ที่พวกเราจะประหยัดพลังงานได้ หืม อ๋อ นึกออกแล้ว
โห แบบนี้เราก็เปลี่ยนแสงแดดร้อนๆให้กลายเป็นพลังงานเก็บเอาไว้ใช้ได้สินะคะ และเราก็ยังสามารถรับมือกับวิกฤตพลังงานที่จะเกิดขึ้นอีกด้วยนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ เพราะเราสามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องทำร้ายโลกของเรา